สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาพบกับเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังนะครับซึ่งแน่นอนเราเคยมาหาบุคคลท่านนี้นะครับหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์มั่นทองนะครับ อยู่ตำบลสำโรงธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ่ารอบนี้พี่อนันต์ทำกี่ไร่ครับ
รอบนี้เท่าเดิมครับสามสิบไร่
สามสิบไร่เก็บผลผลิตไปแล้ว
ครับเก็บไปเลย
และก็ปลูกใหม่ด้วยเนาะ
ใช่ปลูกใหม่ครับ
ที่เราเห็นด้านหลังเนาะ
ครับด้านหลัง
อ่าอ่ะรอบนี้ก่อนเลยรอบนี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วได้ไร่ละประมาณกี่ตัน
เจ็ดตันครึ่งต่อไร่ครับ อายุมันประมาณเจ็ดเดือนครับที่ขุด
เจ็ดตันครึ่งต่อไร่
ครับ
นะครับแล้วก็อายุแค่เจ็ดเดือนเอง
เจ็ดเดือนครับ
โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับไว้ไม่ได้ถึงหนึ่งปีเลยนะครับเจ็ดเดือนเอง
นี่ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนครับดูแลนะครับมันสำปะหลังของเราเนี่ยด้วย ผลิตภัณฑ์นะครับกลุ่ม โฟร์ทรี ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
อ่า
ไม่มีไม่มีปุ๋ยเม็ดเดียวปนเลยไม่เคยใช้มาเลย
ไม่ใช้ปุ๋ยมากี่รุ่นแล้วเนี่ย
สามรุ่นเลย
สามรุ่นแล้ว
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อ่าอันนั้นถามแต่ก่อนเลยสามสิบไร่ที่เราทำแต่ก่อนเราต้องใช้ปุ๋ยกี่ลูก แต่ก่อน
ไร่ละลูกสามสิบลูกต่อหนึ่งครั้งสองครั้งก็หกสิบลูก
หกสิบกระสอบ
ครับหกสิบกระสอบ
จริงๆแล้วหกสิบกระสอบถ้าเทียบราคาช่วงนี้ก็คือโอ้โหเกือบแสนเลยนะ
เกือบแสนครับ ครับ
ประหยัดเงินไปเกือบแสนแล้วผลผลิตแต่ก่อนได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ
ที่ใช้ปุ๋ยอ่ะ
ไร่ละสามถึงสี่ตันเต็มที่
อืมสามถึงสี่ตัน
ครับ
ปัจจุบันเจ็ดตันครึ่ง
เจ็ดตัน
ผลผลิตเพิ่มเกือบสองเท่า
ใช่
นะครับแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของปุ๋ยไปเยอะพอสมควร
เยอะมากเลยครับ
อืมนะครับ อ่ะยืนยันอีกทีนะครับว่าการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โปรตีนของเราเนี่ยความสมบูรณ์ของมันสำปะหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นแล้วก็หัวเปอร์เซ็นต์แป้งเป็นยังไงฮะ
คือใช้ชุดนี้แล้วมันได้ประโยชน์คือหนึ่งบำรุงแป้งแป้งดีขึ้นแล้วก็เร่งหัวหัวออกไวแล้วก็ต้นแข็งแรง แล้วก็ ใช้โปรตีแล้วแมลงไม่รบกวนถ้าเราฉีดก่อน
อืมถ้าต้นมันแข็งแรงเนี่ยการรบกวนของศัตรูพืชก็น้อยลงเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะและก็รอบนี้น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่ครับ
อ่าตัวไหน
ใช้โปรซอยมาปรับสภาพดิน
ตัวนี้
ครับ
อ่า นี่เลยใช่ไหมฮะ
แปลงนี้แล้วก็แปลงด้านหลังสองแปลง
อืมทำไมถึงเอาโฟซอยมาปรับสภาพดิน
ก็คืออยากจะบำรุงดินให้ มันดีขึ้นแล้วก็ให้ ผลผลิตของเรา ดีขึ้นครับ
อ่าและแน่นอนนะครับว่าการดูแลมันสำปะหลังมันไม่ใช่แค่เรื่องของต้นอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ถ้าดินดีนะครับก็จะทำให้ความสมบูรณ์ของมันสำปะหลังและก็หัวมันเนี่ยดีไปด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วคิดว่าจะฉีดสักประมาณกี่ครั้งโฟซอย
โปรซอยผมว่าจะลองฉีดสักสามครั้ง
สักสามครั้งอ่าแต่แน่นอนว่าเราก็จะฉีด
ครับ
โฟร์ทรี ตามระยะของเขา
ใช่ตามปกติของเขา
อืมนะครับแล้วก็ถึงเวลาก็ลงหัวด้วยแบ็ค
ใช่ใช่
ครบสูตรเลย
ครบสูตรเลยปีนี้เอาครบสูตรเลยครับ
อ่า อ่าแน่นอนว่าใช้ทุกตัวก็ยังถูกกว่าเพราะเราลดปุ๋ยไปเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่ะสุดท้ายเลยพี่อนันต์อยากฝากบอกเกษตรกรอย่างไรในเรื่องของการดูแลมันสำปะหลังจากประสบการณ์ตรงของเราที่เราใช้โฟร์ทรีมา
ก็อยากจะแนะนำเพื่อนเกษตรกรทุกคนนะครับ ให้เปิดใจใช้นะครับโฟร์ทรีแล้วก็โฟร์ซอยแล้วก็ไบโอแบค คือมันสามารถที่ว่าลดต้นทุนได้ได้มากและเพิ่มผลผลิตแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะฮะถ้าเราฉีดโฟร์ทรีแมลงจะไม่รบกวนถ้าเราฉีดก่อน
อืมนะครับอ่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากพี่อนันต์นะครับ ที่ดูแลมันสำปะหลัง สามสิบ ไร่อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อนันต์มากลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ